สวัสดีครับสำหรับคลิปนะครับผมก็จะทำการสรุปย่อนะครับบทวิเคราะห์ ARK Invest Big Idea 2023 นะซึ่งเพิ่งจะออกมาสดๆร้อนๆเลยนะก็ต้องอธิบายก่อนนะครับว่าทาง ARK Invest เนี่ยซึ่งเป็นบริษัทจัดการลงทุนชั้นนำของโลกเนี่ยที่ปกติแล้วก็จะเน้นลงทุนนะครับในหุ้นเทคโนโลยีที่เป็นลักษณะของ disruptive technology เนี่ยหรือว่าเป็นเทคโนโลยีที่จะมาเปลี่ยนแปลงโลกอะไรอย่างนี้พวกนี้นะครับก็จะเน้นลงทุนในบริษัทที่มีนวัตกรรมสูงนั่นเองนะก็มี CEO นะก็เป็นคุณ cathie wood นะที่เราก็รู้จักกันดีนะซึ่งบทวิเคราะห์Big Idea เนี่ยก็จะมีการเผยแพร่ออกมาทุกปีนะครับก็ปีนี้ล่าสุดก็เพิ่งออกมานะก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดได้นะครับในเว็บไซต์ของ ARK Invest เลยนะก็สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ว่าก็อาจจะเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นเองนะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก่อนที่ผมจะมาทำการสรุปบทวิเคราะห์อันนี้ให้ฟังนะก็รบกวนนะช่วยกันกด Subscribe นะครับช่อง YouTube ของ Editor Gap ด้วยนะแล้วก็ช่วยกันแชร์คอนเทนต์นี้ไปด้วยนะครับ โดยที่นะครับสาระสำคัญเลยเนี่ยของ บทวิเคราะห์ <coughs> ขอโทษนะครับARK Invest Big Idea 2023 เนี่ยครับจะมีการ แบ่ง เทคโนโลยีนะที่จะมีโอกาสเติบโตสูงแล้วก็จะเป็นแกนหลักของเศรษฐกิจแล้วก็การลงทุนเนี่ยนะครับออกเป็น 5 เทคโนโลยีนะครับแล้วก็จะมี 13 เทคโนโลยีย่อยนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะมีเทคโนโลยีอะไรบ้างแล้วก็ จะมี detail อะไรยังไงนะซึ่งในบทความซึ่ง ในคลิปวิดีโอเนี่ยนะครับผมก็จะทำการบอกเล่าที่เป็นส่วนแรกก่อนแล้วกันนะครับจะเป็นการสรุปย่อนะครับว่าใจความสำคัญของบทวิเคราะห์นี้จะมีอะไรแล้วก็เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปนี่ครับก็จะมี เป็น ลงลึกไปครับในแต่ละเทคโนโลยีนะครับว่ามีโอกาสการเติบโตยังไงแล้วก็มีโอกาสในการลงทุนแค่ไหนอะไรเงี้ยนะครับ <coughs> นะครับขอโทษทีนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเราไป ดูกันเลยครับว่าแล้วเทคโนโลยีที่ว่าเนี่ยครับที่ ARK Invest เนี่ยเขาเล็งไว้เนี่ยมันจะมีเทคโนโลยีอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวต้องย่อก่อนนะครับ โอเค นะครับก็อันนี้นะครับก็จะเป็นเทคโนโลยีนะครับที่ทาง ARK Invest เนี่ยเขาค่อนข้างจะให้ความสำคัญอย่างมากเลยก็แบบอันแรกเลยก็คือ Public Blockchain นั่นเองนะก็จะว่าไปแล้วก็เป็นเรื่องของ Cryptocurrency นั่นแหละที่จริงๆแล้วคุณ cathie Wood เนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะ pro Bitcoin อยู่แล้วนะเรารู้จักกันดีนะก็ชื่นชอบใน เรื่องของเทคโนโลยี Blockchain Cryptocurrency อะไรเงี้ยโดยที่ ตัว Public Blockchain เนี่ยเขาจะมีการแบ่งแยกย่อยนะครับอีก3เทคโนโลยีย่อยนั่นเองนะก็จะเป็น Cryptocurrency นะก็จะมีบทวิเคราะห์พูดถึง Bitcoin ด้วยนะก็มีการให้ราคา Bitcoin ในอนาคตปี 2030 ด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะค่อยๆเล่ากันไปนะครับ มีเรื่องของ Smart Contract นะก็จะพูดถึงพวกเทคโนโลยีอย่างพวก DeFi อะไรพวกนี้ที่มีการใช้ Smart Contract นี้เข้ามาทำงานแทนมนุษย์อะไรเงี้ยแล้วก็มี Digital Wallet นะก็เป็น 3 เทคโนโลยีนะครับที่อยู่ในหมวดของ Public Blockchain นะครับที่ทาง ARK Invest เนี่ยเขา คาดหวังคาดหมายว่านะครับก็จะเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่มีบทบาทต่อการลงทุนแล้วก็เศรษฐกิจโลกนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังมาแรงเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของ AI นั่นเองแล้วก็ <coughs> ขอโทษนะครับ ทาง AI นะก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นปัญญาประดิษฐ์อัจฉริยะนะครับซึ่งจะช่วยเข้ามาทำงานในการช่วยให้มนุษย์นี่สามารถที่จะ ทำงานได้เร็วขึ้นนะครับสะดวกขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยลดต้นทุนแล้วก็หรืออาจจะบางงานเนี่ยก็ เข้ามาแทนที่มนุษย์เลยซะด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งตัวเทคโนโลยีที่เป็น artificial intelligence หรือว่า AI เนี่ยมันก็จะมีเทคโนโลยีย่อยนะครับอย่างเช่นNext Gen Cloud ก็จะเป็นData Center รูปแบบใหม่ครับที่สามารถจะสนับสนุนการทำงานของ AI ได้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็เขาจะมองว่ามันจะมีในส่วนของ Intelligent Device ก็คือเหมือนเป็น Gadget หรือว่าเป็นอุปกรณ์อัจฉริยะนั่นเองครับที่มันจะมี AI ครับที่ ทำงานอยู่ในนั้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นอุปกรณ์นะครับที่ทำให้มนุษย์เนี่ยมีความใกล้ชิด กับ AI มากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้เป็นคร่าวๆก่อนนะฮะแล้วก็ อีกเทคโนโลยีหนึ่งนะก็จะเรียกว่า Multiomics นะครับถ้าผมอธิบายง่ายๆเนี่ยนะครับมันคือเทคโนโลยีทางการแพทย์นั่นแหละนะครับ มันก็จะมีตั้งแต่ระดับ การวิเคราะห์ไปที่ตัว DNA นะครับเจาะลึกไปที่ตัว DNA ของมนุษย์เลยนะครับซึ่งก็จะนำไปสู่การรักษาโรคที่ค่อนข้างจะรักษาได้ยากนะครับอย่างเช่นเรื่องของการรักษาโรคมะเร็งนั่นเองนะครับเป็นเทคโนโลยีทางการแพทย์ชั้นสูงว่างั้นเถอะนะครับแล้วก็มีเรื่องของเทคโนโลยีการปลูกถ่ายตัดต่อยีนนะครับ ก็เป็นการแพทย์ขั้นสูงอีกเหมือนกันนะฮะแล้วก็ยังมีเทคโนโลยีเรื่องของ biological ด้วยนะครับมันจะลงลึกไปเรื่องทางด้านของอุตสาหกรรมด้านของการเกษตรแล้วก็การผลิตอาหารนั่นเองนะครับ ต่อไปนะก็จะเป็น energy storage นะครับหรือว่าพูดง่ายๆว่าเป็นพวกแบตเตอรี่ไฟฟ้าหรือว่าแบตเตอรี่พลังงานยุคใหม่นั่นเองนะซึ่งจริงแล้วเนี่ยมันก็เป็นเทคโนโลยีที่มีผลต่อในเรื่องของ ยานยนต์ไฟฟ้าอยู่แล้วนะก็แต่จริงๆแล้วในส่วนของ energy storage เนี่ยมันมีการขยายนะครับไปยังอุตสาหกรรมอื่นอีกด้วยนะโดยที่ การที่ ให้ต้นทุนของแบตเตอรี่ไฟฟ้าเนี่ยครับมันลดลงเนี่ย อุตสาหกรรมพวก autonomous mobility หรือว่าพวก ยานยนต์ที่ขับเคลื่อนอัตโนมัติเนี่ยนะครับมันก็จะเติบโตขึ้นไปด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมาช่วยลดต้นทุนด้านการขนส่งนะครับไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่ขนส่งคนหรือว่าจะเป็นขนส่งสินค้านะครับแล้วก็ในบทวิเคราะห์เนี่ยนะครับมีการพูดถึงนะครับว่ามันจะมีในส่วนของแท็กซี่บินได้ด้วยนะครับที่มันจะมาเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมEnergy Storage ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงหลายอย่างไม่ว่าเรื่องของผังเมืองนะฮะการออกแบบการคมนาคมขนส่งนะฮะรวมไปถึงนะครับว่ามันจะมีถึงกระบวนการผลิตพลังงานในรูปแบบใหม่ๆด้วยนะครับ อีกอันนึงนะครับหนึ่งใน ถ้าเทคโนโลยีเนี่ยก็จะมีในส่วนของ robotic หรือว่าหุ่นยนต์นั่นเองนะก็ตัวหุ่นยนต์เนี่ยก็จะเป็นการสร้างขึ้นนะครับเพื่อที่จะทำงานร่วมกับมนุษย์หรือทำงานแทนที่มนุษย์ไปเลยนะครับในส่วนของเทคโนโลยีย่อยในอันนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของ 3D Printing ด้วยนะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการเข้ามาปฏิวัติรูปแบบการผลิต นะครับที่ทำให้มัน ทำได้สมจริงมากยิ่งขึ้นแล้วก็ลดต้นทุนลงได้อย่างมากอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ในหมวดนี้เนี่ยนะครับมันยังมีการพูดถึงเทคโนโลยีทางอวกาศด้วยนะก็มันมีการพูดถึงเขาเรียกว่า reusable rocket หรือว่าเป็นจรวดที่ใช้งานได้ซ้ำๆแหละปกติแล้วจรวดเวลาเรายิงพวกดาวเทียมหรือว่า อะไรขึ้นไปเนี่ยส่วนมากแล้วก็ครั้งเดียวก็จะใช้ไม่ได้เลยมันก็จะค่อนข้างสิ้นเปลืองใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นจรวดที่เป็นสามารถใช้ใหม่ได้อย่างเช่น SpaceX อะไรเงี้ยที่เขากำลังจะทำอยู่เนี่ยครับ มันก็จะทำให้ลดต้นทุนในการที่จะเข้าสู่เรื่องของธุรกิจหรืออุตสาหกรรมทางด้านอวกาศได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ นะแล้วก็ สรุปนะครับว่าทั้ง5เทคโนโลยีเนี่ยก็จะมีการแบ่งย่อยไปอีกนะครับเป็น13เทคโนโลยีย่อยนะซึ่งมันก็จะอยู่ใน5เทคโนโลยีหลักอันนี้นะครับแล้วก็มันมีข้อน่าสังเกตนะครับว่าทั้ง5เทคโนโลยีนี้เนี่ยไม่ได้ทำงานแยกกันนะครับคือเขาก็ทำงานร่วมกันแหละนะครับมีการ synergy กันเองไปมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีส่วนอย่างมากครับที่ทำให้ เทคโนโลยีทั้ง5เนี่ยครับจะเข้าไปเป็น use case นะครับมีการใช้งานจริงที่มีการใช้งานจริงนะครับที่มันจะเข้าไปในระบบเศรษฐกิจจริงแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยมันก็จะเป็น asset การลงทุน ในอนาคตอีกด้วยก็จะเป็นเรื่องของหุ้นเทคโนโลยีนั่นเองนะครับ คราวนี้เนี่ยทาง ARK Invest นะเขาก็มีการ วิเคราะห์ในส่วนของการเติบโตนะครับ การเติบโตทางเศรษฐกิจเอาไว้ด้วยนะครับ ครับ รู้สึกจะหน้านี้นะโอเคหน้านี้นะครับ โดยที่นะครับ เขาก็มีการคาดการณ์นะว่าตัวเทคโนโลยีทั้ง5เนี่ยครับมันจะเป็นตัวเร่งแล้วกันนะครับเป็นตัวเร่งที่ทำให้ GDP ของโลกนะครับนับตั้งแต่ ปี 2021 นะครับจนถึงปี 2040 เนี่ยนะครับอีกประมาณ 20 ปีเกือบๆ20 ปีข้างหน้าเนี่ยครับมันจะมีอัตราการเติบโตที่ 8.5% นะครับซึ่งมันจะสูงกว่าการเติบโตในช่วงจากปี 1990 ถึง 2021 นะครับซึ่งโลกเนี่ยโตแค่ 3% เนี่ยนะครับ แล้วก็พวกเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับมันก็จะเข้าไปมีส่วนร่วมใน การเติบโตของ GDP นั่นเองนะครับทำให้เกิดการจ้างงานนะครับมีเศรษฐกิจที่มันขยายใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับแต่คราวนี้ถ้าเกิดเราไปดูว่า อุตสาหกรรมไหนที่มันจะ มีส่วนต่อ GDP เยอะหน่อยเนี่ยนะครับทาง ARK Invest เขาจะมองว่านะครับเป็น AI จะมีสัดส่วนที่เยอะที่สุดนะครับรองลงมาเนี่ยก็จะเป็นEnergy Storage นะครับแล้วก็เป็น Robotics นะครับในส่วนของ Public Blockchain แล้วก็ ส่วนของเทคโนโลยีการแพทย์เนี่ยอาจจะมีส่วนต่อเศรษฐกิจจริงเนี่ยไม่ได้เยอะมาก นะครับ คราวนี้เรามาดู ส่วนเกี่ยวข้องกับการลงทุนดูนะครับ รู้สึกเดี๋ยวดูเปิดดีผมเปิดสไลด์นะครับ โอเคนะครับแต่คราวนี้ ถ้าเกิดว่าไปเปรียบเทียบว่าตัว5เทคโนโลยีเนี่ยครับถ้าจะแบบเหมือนว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการลงทุนหรือว่าตลาดทุนเนี่ยนะครับ จะเป็น robotic นะครับ robotic ที่จะมีสัดส่วนเยอะที่สุดคือ 68% นะครับมีอัตราการเติบโตมากที่สุด นะครับ ที่มีส่วนเกี่ยวเรื่องของการลงทุน robotic มากที่สุดนะครับ รองลงมาก็จะเป็น Energy Storage นะครับ รองลงมาอีกก็จะเป็นPublic Blockchain นะครับตรงนี้แล้วก็ AI นะครับแล้วก็เทคโนโลยีทางการแพทย์นะครับ คราวนี้นะครับก็จะมีตัวเลขที่น่าสนใจนะครับว่า5เทคโนโลยีเนี่ยครับเขาจะเรียกว่าเป็นInnovation Platform เนี่ยนะครับจะมีอัตราการเติบโตนะครับ 41% ต่อปี นะครับรวมกันเนี่ยครับอัตราการเติบโตนะครับ แล้วก็จะมีมูลค่าทางธุรกิจเนี่ยครับตอนเนี้ย ตัวเทคโนโลยีที่บอกไปทั้งหมดเนี่ยนะครับมันมีมูลค่าแค่13ล้านล้านดอลลาร์หรือ13 trillion นะครับปี 2022 ที่ผ่านมาเนี่ยครับคราวนี้ปี 2030 เนี่ยครับคือมันจะขยายนะครับ มันจะขยายกลายเป็น206ล้านล้านดอลลาร์นะครับก็จะมีการอัตราการเติบโตในปีละ 41% ทีเดียวนะก็มันก็ถือว่าในแง่ของการลงทุนเนี่ยถือเป็นสินทรัพย์ประเภท growth ที่ค่อนข้างจะน่าสนใจนะถ้ามันสามารถทำได้จริงๆอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรามาดู เศรษฐกิจรูปแบบเก่าเนี่ยเขาก็จะมองว่าอัตราการเติบโตเนี่ยมันจะโตน้อยมากครับมันจะโตเพียงแค่ 2% ต่อปีแต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวก เทคโนโลยีทางเก่าที่ทั้ง5อันเนี่ยครับทาง ARK เนี่ยมองว่าโต 41% เลยทีเดียวนะครับก็ต้องมาดูกันต่อไปนะว่ามันจะจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับนะคือจริงๆแล้วบทวิเคราะห์ของ ARK Invest เนี่ย อาจจะต้องแบบ หันมานิดนึงนะครับเพราะว่า มัน บางทีอาจจะรู้สึกว่ามันกาวเกินไปอะไรเงี้ยนะครับนะอาจจะต้องไม่เชื่อทั้งหมดนะครับแล้วก็ถือซะว่าอ่านแล้วเนี่ยเป็นข้อมูลประกอบแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นแค่คลิปแรกนะครับที่ผมจะ มาวิเคราะห์ว่า ทาง ARK Invest เนี่ยมีมุมมองต่อเทคโนโลยีแล้วก็ การลงทุนยังไงนะแล้วก็เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปนะครับผมจะมานั่ง เล่าให้ฟังในแต่ละเทคโนโลยีแต่ละอุตสาหกรรมนะครับว่าโดยเนื้อในของเขาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะแล้วก็อะไรที่เราต้องควรรู้บ้างอะไรเงี้ยก็ถือได้ว่าบทวิเคราะห์เนี่ยใครที่ชื่นชอบเทคโนโลยีนะครับชื่นชอบการลงทุนในหุ้นที่เป็น growth หุ้นที่เป็นdisrupt เทคโนโลยีเนี่ยครับก็เข้าไปอ่านได้เป็นภาษาอังกฤษนะครับใครที่ ไม่สะดวกอ่านนะก็เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะก็จะมีเนื้อหาประมาณนี้นะก็อย่าลืมนะว่าถ้าเกิดชอบการสรุปแบบนี้นะก็รบกวนนะกด Subscribe ให้กับช่อง YouTube นะครับแล้วก็ช่วยกันแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเวลามีบทความมีเนื้อหาใหม่เข้ามาอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราติดตามกันในคลิปต่อไปกันนะครับผมจะมีเล่าเทคโนโลยีอะไรให้ฟังนะก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ